แอนให้ดูหลายคันแล้วใช่ป่ะ แต่ว่าคันนี้มันเป็นล้อใหญ่มาก คันนี้ลูกค้าหลายคนจะเห็นเป็นขอบ ยี่สิบ ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันจะเป็นขอบ ยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ วันนี้แอนอยากจะให้ดูนะคะ วันนี้คือลูกค้าหลายคนอาจจะเห็นเป็นเอเวอเรสต์หลายคันอยู่แล้วใช่ไหม คันนี้ wrap เป็นสีขาวมุก ซึ่งแบบโคตรสวยเลยอ่ะ แอนชอบตรงที่ว่ามันเป็นสีขาวมุกออกด้านๆอ่ะ คือเวลาโดนแสงใช่ไหม มันจะดูแบบว่าเหมือนมันเหลือบๆเงาๆฉ่ำๆ ซึ่งรถยังไม่ได้ล้าง แต่ส่วนมากอะค่ะ ลูกค้าเนี่ยจะ wrap สีกันพื้นฐานก็เทาบ้างดำด้านบ้างหรือสี สีอื่นๆอะแล้วแต่คนชอบเนาะ แต่อันนี้มันเป็นสีขาวมุกที่ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันว่าลูกค้าอยากจะมา wrap สีนี้ มาดูด้านหน้าก่อนเลยเนี่ย อันนี้เขา wrap มาเป็นสีขาวมุกอะมันเป็นสีออกด้านๆจะฉ่ำๆหน่อย อันนี้แหละสีที่ลูกค้าต้องการ ส่วนมากเนี่ยเขาชอบสีนี้กันอะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นออกสีฉ่ำๆ ไม่ต้องล้างรถก็ดูฉ่ำอะมันดูเงาเวลาออกแดดยิ่งเงายิ่งฉ่ำกว่านี้ แสงมันจะดูสว่าง ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าแอนอาจจะให้ดูประมาณนี้ไปก่อน เพราะว่าในกล้องมันไม่ค่อยเห็น แต่ว่าต้องมาดูตัวจริง สีมีให้เลือกทุกสีเลย แต่ว่าพี่ๆอยากได้สีไหน เอาสีที่ตัวเองชอบนั่นเองนะคะอ้าวลืมแจ้ง รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น EVEREST Titanium นั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวน้อง หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ ไม่รวมตกแต่งสำหรับพี่คนไหนนะคะ อยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติม ลองมาดูคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวแอนจะแนะนำของแต่งแต่ละรุ่นมาให้ดูว่าเขาแต่งอะไรใหม่แล้วคันนี้ โห หน้าตาคือก็อาจจะไม่เคยเห็น <laughs> เพราะแปลกตาจริงๆค่ะ เพราะว่าคันนี้เป็นชุดแต่งมาใหม่ค่ะ เป็นชุดแต่งของ Victor นั่นเองนะคะ แต่แอนจะให้ดูเป็นแค่หน้า วี หนึ่ง วี สอง อะไรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าจะล่าสุดก็น่าจะ วี สี่ แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยเขาชอบตรงที่ว่ามันเป็นหน้าใหม่แล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วยไงคะ แอนก็จัดให้เลย ก็เดี๋ยวแอนนะคะจะให้ดูจากกระจังก่อนเลยนี่กระจังนะคะก็เช่นเคยค่ะเป็น ฟอร์ด อันนี้เราก็เลือกทำสีได้เลยนะ จะเอาเป็นสีดำ ดำเงาดำด้านทำสีสีอื่นๆก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาจะมาเป็นตัวอักษรสีดำเงานั่นเอง ลูกค้าก็บอกแอนเนี่ยว่าเอาเป็นดำเงาดีกว่า ตัดกันหล่อๆ แล้วก็มีไฟ mini light นะคะ ไฟ mini light เนี่ยมันสามารถเลือกสีได้นะคะ เอาเป็นสีส้มสีขาวเดี๋ยวลองเปิดให้ดูว่ามันเป็นสีขาว แล้วมันก็จะดูแบบว่าเห็นไหมเหมือนกับตัวไฟหน้าเราเลย อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะบางบางท่านก็อาจจะอยากให้เหมือนไฟเลี้ยว บางท่านก็อยากให้เหมือนไฟ C Cam ของเรานั่นเอง เพราะว่าโดยปกติอะถ้าลูกค้าบอกไม่อยากให้มันดูแบบโดดเลยจากตัวรถนะคะ แอนแนะนำให้เอาเป็นสีขาวเป็นแบบ วี ไอ พี แบบสี Luxury ไปเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็กล้องอยู่เหมือนเดิมนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่เหมือนเดิม เพราะขับสี่จะมีมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็บวกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่แอนอยากจะให้ดูก็เป็นตรงชุดแต่งนี่แหละที่อยากจะนำเสนอเลยค่ะ ชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่งของ Victor ซึ่งชุดแต่ง Victor เนี่ยที่เห็นตามท้องถนนจะเป็นชุดแต่งอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้มันจะเป็นหน้าใหม่ค่ะทำสีได้นะ จะเอาเป็นดำเงาดำด้าน ซึ่งตัวชุดแต่งอะค่ะของแอนต้องทำการ wrap สีแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือทำสีไปเลยค่ะ จะ wrap สีก็ได้หรือทำสีก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะแอนก็อยากจะให้ทำสีจะดีกว่าค่ะ เพราะด้วยความที่ถ้าเกิดการ wrap อะค่ะ ถ้าชุดแต่งเนี่ยเห็นไหมคะว่ามันจะมีชั้นๆ ถ้าบางครั้ง wrap สีไปนานๆไปมันชอบโป่งออกไงถ้าอันเนี้ยก็แนะนำนิดนึงว่าอาจจะมีงานแก้นิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อันเนี้ยแอนนะจะแนะนำให้ทำสีซะมากกว่าค่ะทำสีจะดีกว่ามันจะอยู่นานกว่านะคะพอรถเนี่ยอันเนี้ยมันลอกง่ายไงไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าชุดแต่งเนี่ยถ้ามันแบบเปิดแล้วมันแก้งานยากนิดนึงนะคะ ส่วนตรงคางนะคะคางก็อยู่เหมือนเดิมก็คือจะเอาเป็นสีดำเงาดำด้านสามารถทำสีได้หมดเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูตรงชุดแต่งนะคะ ตรงนี้อีกนิดนึงเนี่ยค่ะ ถ้าตรงนี้นะคะมันจะมีที่เห็นปะเป็นแก้มนี่ค่ะ เห็นปะเป็นแก้มตรงนี้ คือถ้าตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัดสีไหมคะ หรือว่าไม่อยากตัด แล้วก็บวกกับตรงนี้ค่ะไฟนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้สามารถใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูไฟหน้าของเรานะคะ ไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้า Biometric แอล อี ดี ซึ่งมันเป็นลูกแก้วเห็นปะลูกแก้วลูกแก้ว มันจะมีลูกแก้วเนี่ยทั้งหมด สาม ลูก ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยใช้กันเนี่ยเป็นไฟหน้า Biometric แอล อี ดี เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นไฟลูกแก้วที่สว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ แล้วลูกแก้วของเราเนี่ยไฟหน้ามันเป็นไฟหน้าอัจฉริยะคือสมมติว่าเวลาเดินทางกลางคืนใช่ไหมคะ ไฟหน้าของเราเนี่ยเวลาถ้าเราได้เปิดไฟส่งอัตโนมัตินะคะ มันเปิดแล้วฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งถ้ามีรถสวนมาฝั่งนี้ค่ะจะอยู่เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดมีรถสวนมาใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ drop ลงเป็นไฟปกติให้เลย จะไม่ไปแยงตาเพื่อนร่วมทาง บวกกับไฟนะคะ C-cam ที่สว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีไฟอีกดวงหนึ่งที่นี่ตรงนี้ อันนี้ค่ะมันจะเป็นไฟล้อเลี้ยวเวลาที่ลูกค้าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวามันจะหมุนไปตามล้อนะคะ ก็คือองศาล้อเลี้ยวรถออกซ้ายมันก็จะไปทางซ้าย หรือถ้าเกิดออกขวามันก็จะไปทางขวา มันไม่ใช่ติดทั้งสองดวงนะคะ มันจะติดแค่ตามองศาล้อเลี้ยวของรถนั่นเองนะคะ เลี้ยวมาประมาณนี้จะสว่างออกมาด้านข้าง เห็นวิสัยทัศน์ตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวแอนจะเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าหน้าตาห้องเครื่องเป็นยังไงนะคะ หน้าตาห้องเครื่องเนี่ยโดยปกติมันคือหลายๆคนนะคะลูกค้าแอนอ่ะเขาจะเห็นอยู่แล้วว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปนะคะ พี่ๆบางท่านก็อาจจะเพิ่งแบบมาดู บางท่านก็อยากจะมาดูแบรนด์ของ ฟอร์ด เพื่อที่อยากจะมาดูว่าช่วงล่างอ่ะส่วนมากเนี่ยพูดถึงเนี่ยช่วงล่างเนี่ยหลายคนพูดกันปากต่อปากนะคะว่าช่วงล่างดี แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาให้มาเป็น bi-turbo ตัวนี้ค่ะโดยปกติทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นตัวขับสี่นะคะเขาจะให้มาเป็น bi-turbo แล้วเครื่องยนต์เนี่ยที่ให้มานะคะ สองจุดศูนย์ แรงม้า สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตัน ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เนี่ยถึงบอกหลายคนว่าให้ สองจุดศูนย์ มามันน้อยใช่ไหมคะ แต่จริงๆเขาให้มาเป็น bi-turbo ด้วย อัตราการเร่งนะคะ ลูกค้าบางท่านเท้าหนักไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่โดยทั่วไปอะค่ะ ลูกค้ามาลอง test แล้วรู้สึกว่าก็ติดใจเหมือนกันนะ มันก็ติดเท้าไม่ใช่ว่าไม่ติดนะคะ แต่ต้องดูด้วยว่าพี่ๆกำลังเทียบกับรุ่นอะไร นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับรุ่นนั้นแล้วบอกว่าอันนั้นแรงอันนี้แรงก็อาจจะต้องดูด้วยว่าความเร็วของท่านแต่ละท่านไม่เหมือนกันด้วยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นตัวซับโฟมที่แอนจับบนห้องเครื่องนะคะ อันนี้คือตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัว สองจุดศูนย์ เนี่ยที่จะมีตัวซับโฟมเอาไว้ดูดซับความร้อนนะคะ ดูดซับเสียงเก็บซับเสียงได้ดีเวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ย ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะคะ โดยปกติทั่วไปเนี่ยเครื่องยนต์จะไม่ดังเท่ากับตัวพัดลมไฟฟ้าควบคุมการทำงานโดยดีเลยเนี่ยตัวเนี้ยมันจะดังแล้วก็อย่างระโยงระยางเลย และเดี๋ยวนี้เขาแยกกำลังของเครื่องยนต์เนี่ย คือแยกกันเลยนะ เครื่องยนต์เลยอ่าเครื่องยนต์เนี่ยทำงานเต็ม สองพัน ซีซีเลยนะคะ แต่เครื่องแต่ตัวพัดลมไฟฟ้าของเราเนี่ยคือแยกกันทำงานกัน อันนี้เต็มกำลังของเขาไปเลยค่ะ แต่ตัวพัดลมเนี่ยก็จะยังทำงานของเขาคือโดยปกติต่อให้ดับรถแล้วก็ยังดังเขาเป็นการที่ระบายความร้อน พัดลมมันก็เลยต้องระบายความร้อนให้อยู่ในอุณหภูมิที่ปกตินั่นเองนะคะ ส่วนมาฝั่งนี้ค่ะ นี่ฝั่งนี้จะเป็นไบเทอร์โบนั่นเองนะคะ ตัวไบเทอร์โบที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ การทำงานของเขาเนี่ยคือเป็นการทำงานที่ตัวเล็กเนี่ยส่งกำลังไปให้ก่อนนะ ถ้าพี่ยิ่งขับเร็วสูงขึ้น ตัวใหญ่เนี่ยจะเริ่มเข้ามาทำงานให้แล้วนะคะ ส่วนด้านถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบรกอิเล็กทรอนิกส์เบรก booster หรือเบรกไฟฟ้านะคะ ถ้าอย่างรุ่นนี้ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรก มันจะมีให้แต่ละล้อไม่เท่ากัน แล้วมันจะมีแต่ละเส้นของแต่ละล้อให้อยู่แล้วนะคะ ที่แอนให้ดูเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นฝั่งของเหลวนะคะ ก็น้ำมันเบรกนะคะ น้ำยาไอคูเลน แล้วก็ช่องการปัดน้ำฝนอยู่ตรงนั้นเห็นไหม แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวนี่ อันนี้ตัวกรองนั่นเองในนี้ อันนี้จะเป็นท่อดักอากาศนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหมดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ตรงนี้ค่ะ แบตเตอรี่นะคะของเรานะคะให้เป็น เอ จี เอ็ม หรือ โฟโมโค แปดสิบ แอมป์ หรือ แปดร้อย ซี ซี เอ ให้มา ใหญ่นะ ก็ถือว่าเขาให้ลูกใหญ่ไม่ได้กักเยอะปานนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเห็นไหมเขาตัวล็อกเขาเยอะไม่ใช่เลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ถ้าสายออฟโรดเวลาขึ้นเขาล้อเนี่ยอีกล้อนึงอยู่บนข้างบนใช่ไหมคะ อีกล้อนึงอยู่ข้างต่ำ อันเนี้ยเขาจะมีโครงกิจที่อยู่ด้านในเอาไว้ซับของเหลว อันนี้ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าน้ำกลั่นนะคะที่เขาให้มาหรือใส่เข้ามาเนี่ยมันไม่ไปกระเด็นโดนห้องเครื่อง เพราะด้วยความที่ของเขาอะค่ะ เขาจะมีตัวโครงกิจที่เอาไว้ซับของเหลวอยู่แล้ว อันนี้ก็หายห่วง แล้วก็มาดูอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ฟิวที่เอาไว้สำหรับพ่วงนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะพ่วงอะไรอะพี่จะพ่วงแบตปะลาหรือว่าพี่จะพ่วงแบบว่าใช้ไฟนะคะ ตั้งแคมป์เนี่ยเขาส่วนมากเขาก็อยากจะใช้ไฟกันอยู่แล้วนะคะ แล้วตัวนี้เขาจ่ายไฟลึกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถมานี่เลย เขามีฟิวให้ตัวผู้ตัวเมียเลยนะคะ มาสามารถที่จะมาเชื่อมต่อหรือพ่วงไฟตรงนี้ได้เลยอ่ะมาดูอีกจุดหนึ่ง นี่ค่ะ ตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไดชาร์จนะคะ ให้มา สองร้อยห้าสิบ แอมป์ก็จ่ายไฟลึกเอาอากาศหนาวอุณหภูมิที่แบบตอนนี้เชียงใหม่ใช่ไหมตอนนี้ก็เลขตัวเดียวมาแล้วอะโดยปกติประเทศไทยบ้านเราไม่ค่อยมีเลขตัวเดียว นานมากกว่าจะมีเลขตัวเดียวใช่ไหมคะ อันนี้ถ้าอยู่ในอุณหภูมิที่หนาวมากๆนะคะ เย็นจัดๆเลย อันนี้สตาร์ทรถอะค่ะ คือติดเลย ไม่มีการ delay เพราะส่วนมากอะค่ะ โดยทั่วไปถ้าแบตแบรนด์อื่นๆ เขาอาจจะเล็กกว่านี้ แล้วมันอาจจะ delay ได้นะคะ โดยทั่วไปลูกค้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ท่อแอร์ ท่อแอร์เราเล็กปะเล็กใช่ค่ะ แต่ว่าแผงแอร์จะอยู่ด้านหน้านะคะ แผงแอร์มันก็จะใหญ่กว่านะคะ โดยทั่วไปเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็บอกว่าพูดเป็นเสียงเดียวกันอยู่แล้ว อันนี้แอนได้ยินบ่อยและแอนก็พูดบ่อยด้วย ว่าแอร์ฟอร์ดเย็นฉ่ำเนี่ยคือที่หนึ่งแอนในใจเลย ให้เลยว่าเป็นที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือภายในห้องเครื่องเดี๋ยวแอนจะพาไปดูพี่ล้อโตกันบ้างดีกว่าว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง อันนี้เขาใส่ล้อทองมาด้วยนะ เด่นเลย มาเดี๋ยวแอนจะให้ดู มาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่า โหล้อโตนี่ก็ถือว่า ลูกค้าหลายคนอาจจะอยากได้อยู่แล้วนะคะ เพราะด้วยความที่ตอนนี้เขาก็เหมือนหลายๆคนก็ชอบที่มันเป็นล้อโต เมื่อก่อนแม็กเดิมของเขานะคะ จะเป็นแม็กขอบยี่สิบยางเนี่ยเป็นสองห้าห้าแก้มยางห้าสิบห้าใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยเขาเปลี่ยนมาเป็นแม็กยางขอบยี่สิบสองแล้วล้อเนี่ยคือมันเป็นล้อฟอร์ดราคาล้อนี่ก็หลักแสนอยู่แล้วนะคะ ยางที่ลูกค้าใส่เข้ามาแน่นอนค่ะว่ามันต้องเป็นแบรนด์แบบพรีเมียมลูกค้าใส่มาโยโกฮาม่านะคะ แก้มยางของลูกค้าเนี่ยเห็นไหมแก้มเตี้ยปะคะแก้มเตี้ย อันนี้เขาใส่มาหน้ายางนะคะ ใส่สองแปดห้าแก้มยางเนี่ยแค่สี่สิบโอ้โห ก็ถือว่า ถ้าลงหลุมดีๆ ลงหลุมแรงๆนี่ก็อาจจะแม็กดุ้งได้ อันนี้โดยทั่วไปที่แอนเคยเจอ หรือเคยประสบพบเจอนั่นเองนะคะ แล้วแม็กเนี่ยเป็นแม็กเนี่ยขอบยี่สิบสองต้องตั้งชื่อว่าอะไรดี พี่ล้อโตดีกว่า พี่ล้อโตแม็กขอบยี่สิบสองเนี่ย ซึ่งเขาใส่มาตัวนี้ค่ะ สังเกตว่าตัวดิจานหรือปั๊มเบรกเนี่ยที่ใส่เข้ามามันจะดูเหมือนไม่เต็มใช่ไหม สังเกตว่ามันจะดูเหมือนแบบหลวงๆเหลงๆมันส่วนมากจะเป็นแบบแม็กขอบยี่สิบ อันนี้ซึ่งแหวกแนวแล้วเป็นคันแรกที่เขาใส่มาเป็นแม็กขอบยี่สิบสองแล้วใส่เบรกเห็นปะ ตัวเบรกเนี่ยด้านหน้าหก pot ค่ะ แล้วใส่ดิจาน ดิจานตัวนี้ค่ะ เขาต้องเซาะร่องเพื่อหน้าผ้าเบรกอะค่ะ เวลาที่เราใส่จานแบบเรียบๆมา มันจะไปดูดฝุ่นทำให้เวลาการเบรกเนี่ยมันไม่ค่อยหนึบไม่ค่อยอยู่ แล้วตัวเนี้ยเขาต้องกัดเซาะร่องมาเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะให้หน้าผ้าเบรกของเขาอะค่ะ ไม่มีฝุ่นเกาะ เพื่อที่จะต้องไปขูดหน้าผ้าเบรกให้ เพื่อให้มันแบบเบรกจับหนึบขึ้น ก็ลูกค้าก็เลยซื้อความปลอดภัยด้วยความที่ลูกค้ายอมเปลี่ยนเบรกเข้ามาค่ะ ราคามันค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะความหล่อนะคะ อันนี้ที่เปลี่ยนมามันก็หล่ออยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเพราะซื้อจริงๆเลยลูกค้าเนี่ยเป็นคนขับรถเร็วค่ะ ถ้าขับรถเร็วเนี่ยแอนก็แนะนำเลยนะว่า ให้ใส่เบรกเข้าไป เพราะด้วยความที่เราไม่ได้ขับคนเดียวแล้วไงคะเรามีครอบครัวคือเขาก็ขึ้นกันมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเอาตัวรถอยู่กว่าเดิม เบรกเดิมถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยเพื่อให้มันดีกว่าเดิม จริง ๆสำหรับรุ่นนี้มันไม่มีเบรกสำหรับรุ่นนี้เลย ตัวเนี้ยมันเป็นตัวแท้ถอดมาจาก Panamera ค่ะ ซึ่งเขามากัดลายเป็นของ Brembo แล้วเขาเนี่ยเอามาใส่ในรุ่นนี้เพื่อที่จะให้มันจับจานได้อยู่ เขาก็ต้องมีการ custom นั่นเอง แล้วลูกค้าเนี่ยก็บอกกับแอนอะคือแอนต้องแจ้งตามความเป็นจริง เพราะว่าด้วยความที่ลูกค้าสามารถเช็คได้ไงว่าอันนี้คือแท้หรือไม่แท้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาทำ hub มาเป็นสีดำนั่นเอง อันนี้ก็เลือกทำสีได้ค่ะ ว่าจะเอาเป็นสีดำหรือว่าสีทอง โดยทั่วไปเขาจะทำสีดำบ้างทองบ้างนะคะ ดิจานอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ มิล มันอาจจะไม่ดูเต็มนะคะ แต่อันนี้คือใส่ล้อโตมามันไม่ดูเต็มอยู่แล้ว ลูกค้าก็ไม่ได้ซีเรียสนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใส่แม็กมาแบบเนี้ยใหญ่มาแบบนี้เลย ยี่สิบสอง อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันติดซุ้มไหมมันติดแน่นอนค่ะ เพราะคันนี้เขาใส่ชุดโหลด Profender มาแล้วเขาโหลดลง สอง นิ้ว ด้านหน้าเนี่ย สอง นิ้วนะคะ Profender เนี่ยที่แอนใส่อ่ะมันมีหลายชุดนะ แต่ลูกค้าเลือกเนี่ยที่จะใส่นะคะ เป็นชุดโหลด Profender สองจุดห้า โอ อี เอ็ม ถ้าใส่ตัวนี้มาก็สามารถปรับ sub tank ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อปที่ตัวราคา เก้าหมื่น ลูกค้าเนี่ยเลือกใส่เพราะว่าสามารถปรับคือปรับความนุ่มความแข็งได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดใครหลายคนอยากจะปรับนะคะ อาจจะต้องไปปรับทางใต้นะคะ อันนี้แอนอาจจะไม่ได้แพนไปให้ดูตัว sub tank นะคะ เพราะว่าอาจจะแบบดูเตี้ยเกินไปนะคะ เดี๋ยวเวลาตอนพูดมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือแอนอะมีตัวอย่างให้ดูค่ะ มันมีเซตชุดโหลดเนี่ย มันไม่ใช่มีแค่เซตเดียว มันมีหลายเซตตั้งแต่ตัว หกหมื่น ค่ะ เก้าหมื่น แล้วก็ตัวแสน คือนั่นคือตัวท็อปเลยอะพี่เลือกได้เลยค่ะ อยากได้ตัวไหนนะคะอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งที่เขาโหลดนะคะ เป็นโหลดสองนิ้วเนี่ย อันนี้เราสามารถเลือกความโหลดได้ค่ะ ก็คือจะเอาโหลดหนึ่งโหลดหนึ่งนิ้ว หนึ่งจุดห้า หรือ สอง นิ้ว โดยประมาณแอนแนะนำเป็นประมาณ สอง นิ้ว แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าข้างหลังเนี่ย มันโหลดแบบรู้สึกก้นมันโด่งอยู่ ก็สามารถโหลดลงได้อีกประมาณ สาม นิ้ว โดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวแอนจะให้ดูแก้มข้าง ไม่ใช่แก้มข้าง คิ้วค่ะ คิ้วระหว่างล้อ คือหน้ากว้างเนี่ยเขาใส่แม็กขอบยี่สิบสองมา แน่นอนค่ะว่า ล้อมันจะต้องยื่นออกจากตัวรถอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันเนี้ยมันจะเป็นตัวล้อที่กว้าง เก้า นิ้วนั่นเอง คือมันเป็นล้อใหญ่อาจจะต้องใส่ตัวนี้ค่ะ คิ้วซุ้มล้อเพื่อให้ดูรถเนี่ยเขาดูเหมือนแบบล้อไม่ยื่นนะคะ เพื่อให้ fitment เนี่ยเห็นไหมคะ มันดูเรียบไปเลย เหมือนล้อไม่ล้นเลยนะคะ มันจะได้แบบดู high ดูพรีเมียม ถ้าอยากจะให้มันแบบพรีเมียมอะค่ะ แอนจะแนะนำสองแบบก็คือว่าถ้าใส่ล้อไม่เกิน ยี่สิบ ไม่ต้องใส่คิ้วก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่ล้อเกิน ยี่สิบ มาแล้ว อันนี้ใส่ ยี่สิบสอง มา มันเกินก็ต้องใส่คิ้วนะคะ เพื่อให้มันดูรับ ชุดแต่งเนี่ยไม่ใช่ว่ายาวแค่ตรงนั้นนะคะ นี่เขายาวมาจนถึงด้านหลังเลย ชุดแต่งเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งที่สามารถ เพิ่มตรงบันไดได้ด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากจะใส่หรือไม่อยากใส่ แต่ถ้าจะให้ใส่เนี่ยแอนแนะนำว่าให้ใส่มันเป็นครบเซ็ตจะดีกว่า เพราะส่วนมากเนี่ยถ้าใส่แค่ตรงเนี้ยมันสุดแค่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ดูหล่อ มันดูเหมือนไม่สุดไง ถ้าอันนี้แอนก็แนะนำว่าให้ใส่สุดเลยดีกว่าค่ะ แล้วส่วนตรงนี้ค่ะอ่าหูกระจกเนี่ยอันนี้เขาทำเป็นแบบเหมือนครอบอะค่ะ ก็คือเป็นครอบหูกระจกนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ อันนี้ก็เลือกทำสีได้ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กุญแจ keyless ตอนนี้ต้องมีกุญแจอยู่กับมือนะคะ ก็สามารถล้วงแล้วเปิดได้เลย แต่ถ้าเวลาล็อกใช่ไหมคะ ก็แค่แตะ แต่กุญแจต้องอยู่กับตัวนะคะ ฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยค่ะ แร็คหลังคาติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มเนี่ยแล้วแต่ลูกค้านะว่าจะเอาเป็น สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ก็เลือกได้เช่นกัน มาดูด้านหลังต่อค่ะ ด้านหลังอ่าแอนขออีกจุดหนึ่งที่ว่าจะต้องดูนะคะ นี่เลยตัวที่ลูกค้าจะต้องใส่เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาเห็นไหมคะ ด้านหลังเนี่ยมันเป็นตัวสี่ pot ที่จะต้องเพิ่มตัวนี้เข้ามาเพื่อที่จะให้ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีไฟไปโชว์ที่ด้านหน้า เพราะด้วยความที่ระบบฟอร์ดเนี่ยมันเยอะ ถ้าเราใส่อะไรที่มันผิดพลาดหรือว่าไม่ใช่ของแท้นะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาในระยะยาวด้านหลังเนี่ยค่ะเห็นปะ เต็มที่ประมาณ สี่ร้อย โดยทั่วไปนะคะ แต่ว่าคืออันนี้ใส่ล้อขอบ ยี่สิบสอง มันเลยดูเหมือนไม่เต็มไงคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบ แล้วส่วนด้านหลังเห็นไหมคะ fitment เนี่ยเขาก็จะเท่ากันกับด้านหน้า เพราะด้วยความที่ด้านหลังอะค่ะ มันจะดูเหมือนก้นโด่ง แล้วเขาก็เลยขอลดด้านหลัง สาม นิ้วไง ด้านหน้า สอง นิ้ว อันนี้ด้านหลัง สาม นิ้วเลยนะคะ ถ้าลูกค้าหลายคนนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นยูโรไฟว์หมดแล้ว ลูกค้าก็อาจจะต้องมาเติม AdBlue หรือว่าต้องมาดูแลทำความสะอาด หรืออาจจะต้องให้เข้าศูนย์เพื่อที่จะเติมน้ำยา AdBlue นั่นเองนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อค่ะ ด้านหลังเป็นไงบ้าง คือด้านหลังก็ดูหล่อเลย ชุดแต่งนี้ก็คือใหม่จ๋าเลยค่ะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ ซึ่งเห็นไหมมันจะดูเรียบๆไปเลยค่ะ มันจะดูเรียบไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟทับทิมคือด้านหลังเนี่ยถ้าหลายคนชอบแบบนี้ก็สามารถบอกแอนได้เลย แอนก็จะจัดเซตแบบนี้ให้นะคะ ส่วนไฟท้ายของเรามันเป็นไฟท้าย Full Set แอล อี ดี ซึ่งตัวท็อปอะเขาให้เป็น Full Set แอล อี ดี อยู่แล้ว มันก็แค่ทำการ wrap ค่ะ เห็นปะ ด้านหลังแค่ทำการ wrap มานั่นเองนะคะ เป็นอักษรข้างในนะคะ นี่เวลา นี่เดี๋ยวแอนเปิดให้ดู เวลาที่ลูกค้าเห็นปะมันจะเป็นไฟ Full Set แอล อี ดี แบบนี้ แล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีภายในที่กว้าง นี่แอนจะให้ดูว่าสำหรับรุ่นที่เป็นตัวขับสี่หรือรุ่นตัวท็อปเนี่ยเขาจะให้เบาะไฟฟ้านะคะ มันจะเป็นเบาะพับไฟฟ้า โดยที่เราไม่ต้องแบบเอามือไปกดเลยเห็นปะรู้สึกว่ากว้างมากๆเลยเห็นไหมอันนี้คือแบบว่าพับไปแล้วเราไม่ต้องใช้แรงละ เวลาถ้าพี่บอกว่า เราเวลาจะต้องเอาเบาะขึ้นล่ะเห็นปะแค่กดค่ะใช้ปลายนิ้ว เราไม่ต้องแบบไปดึงแรงนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นตัวท็อปอะค่ะ เขาจะมีเป็นตัวเบาะพับไฟฟ้ามาให้นั่นเองนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยลูกค้าก็ชอบแบบตรงที่ว่ามันเป็นเบาะพับไฟฟ้าแล้วนอนราบไปได้เลย เพราะมันนอนเรียบไปได้เลยนะคะ และเดี๋ยวแอนจะพาไปดูด้านในต่อนะคะ อันนี้เวลาปิดนี่ก็กดปิดตรงนี้นะคะ อันนี้มันจะมีตัวกันหนีบด้วยนะ ถ้ากันหนีบเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันรู้สึกว่ามันโดนอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะเด้งกลับคืนไปเหมือนมันตกใจ <laughs> มันก็จะแบบไม่ได้หนีบแรงนะคะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บนั่นเอง แล้วก็กล้องอยู่เหมือนเดิมค่ะ กล้องอยู่ สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีเซตสปอยเลอร์ ตัวนี้เขาจะมีเซตสปอยเลอร์มาให้ ก็คือว่าเป็นแบบสปอยเลอร์ที่ยื่นออกมานิดนึง จากเดิมเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ มันจะสั้นไปกว่านี้ค่ะ ถ้าอันนี้คือเขาเป็นการครอบเข้าไปนะคะ ไม่ได้มีการเจาะใดๆกับตัวรถนะ ถ้าเจาะเนี่ยลูกค้าหลายท่านก็อาจจะไม่ชอบนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งแอนลืมให้ดู <laughs> ท่อค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวท่อค่ะ เป็นท่อคู่ของ เอช เค เอส นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นท่อคู่ออกข้างนะคะ เสียงมันก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ ก็จะเล้าๆหน่อย แต่หลายคนอาจจะชอบนะคะ เพราะว่าคือมันดูหล่อ มันสุดแล้วอ่ะ ไม่รู้จะเอาตรงไหนมาแต่งแล้วนะคะ อ่ะ อันนี้คือภายในของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตอนที่สองนั่นเองเห็นปะ อันนี้คือเบาะนะคะ สามารถนั่งได้สบายมากๆ อันนี้คือด้านหลัง นี่ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นภายในของรุ่น Everest Titanium มันเป็นเบาะเดินด้ายดำ แล้วก็จะมีตรงนี้ค่ะ ที่เขาสามารถปรับแอร์ได้ มันมองไม่ค่อยเห็น ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังเนาะ มันจะสามารถปรับลมแอร์ได้นะคะ แอร์เราอ่ะจะอยู่ตรงนี้ค่ะ บนหลังคาเนี่ยเห็นไหม มองไม่เห็นอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ก็โดยประมาณนะคะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวแอนจะพาไปดูข้างหน้า นี่เลย อันนี้คือภายในของรุ่นไทเทเนียมนะคะ ก็จะเป็นเบาะเดินด้ายดำนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยบอกว่าไทเทเนียมมันดูสปอร์ตมาก สปอร์ตเพราะว่าด้วยความที่เขาจะไม่มีสีอะไรเล็ดลอดเลยนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยอันนี้คือภายในห้องผู้โดยสารจะมีทั้งหน้าจอมาตรวัดมาจอเรือนไมล์มาเดี๋ยวแอนจะให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย ไอ้พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยผู้หญิงขับง่ายสบายมากๆ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยแอนอะคือชอบตรงที่ว่าพวงมาลัยมันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามันมีน้ำหนักเบา ฝั่งทางด้านนี้นะมันจะเป็นใช้โหมด Adaptive Cruise Control นะคะ เราจะต้องมาเลือกปรับรักษาระยะห่างนะคะ ล็อกความเร็วเราสามารถมาเลือกฝั่งนี้ได้เลย เพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็ลดเสียง มีคำสั่งเสียงให้ด้วยตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูฟังก์ชัน เวลาที่ลูกค้าเนี่ยอยากจะรู้ว่าหน้าจอของเราหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยการตั้งค่าเสียงอะไรของต่างๆนะคะ สามารถมาดูฝั่งนี้ได้เลย เราเลือกกดเนี่ยตรงนี้ค่ะได้เลย แล้วก็เลื่อนเพลงนะคะ รับสายตรงนี้ แล้วก็หน้าจอนะคะ มันจะเป็นหน้าจอมาตรวัดก็คือทั้งมีทั้งเลขไมล์น้ำมันนะคะ อุณหภูมิต่างๆ คือมีหมดเลย เห็นไหม ออกไม่ได้หรอ อ่ะ อันนี้คืออุณหภูมินะคะ มีหมดเลยนะทั้งเกียร์เลขไมล์มีหมดเลยนะคะนี่น้ำมันเหลือกี่กิโลเห็นไหมคะเลขไมล์เวลาวิ่งแล้วก็เกียร์ต่างๆนะคะ คือหน้าจอเนี่ยถ้าเราใช้โหมดนะแต่ละโหมดนะคะแอนต้องบอกนิดนึงว่าถ้าลูกค้าเนี่ยหลายคนบอกว่า อยากใช้ขับสองสามารถใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะมีตรงนี้ค่ะที่เอาไว้สำหรับเลื่อนวงแหวนนั่นเองเห็นปะ เวลาเราจะใช้โหมดไหนอ่ะมันจะขึ้นโชว์มาตรงนี้เราหมุนได้เลยนะอ่าปกตินะคะ แล้วก็ประหยัดเนาะตัวนี้ลากพ่วงนี่ แล้วก็อันนี้ถนนลื่นค่ะ แล้วก็คนล่อง คือโหมดสุดท้ายจะเป็นทะเลทรายนั่นเอง ตัวนี้ก็จะสำหรับลูกค้าที่จะต้องแบบออฟโรดจ๋าหรือว่าจะไปตั้งแคมป์หรือว่าจะไปเที่ยวนะคะ อันนี้เดี๋ยวแอนปรับมาโหมดปกติก่อนนะคะ ก็คือจะเป็นโหมดปกติที่เราใช้ก็คือเป็นโหมดขับสองนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะอันนี้เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ อันนี้จะเป็นหน้าจอที่ระบบสัมผัสลูกค้าหลายคนเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้ ฟอร์ด เขาให้หน้าจอมาใหญ่แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนี่ คู่มือนะคะ ลูกค้ามาอ่านตรงนี้ได้เลย ลูกค้าอยากรู้อะไรอะอยากรู้ฟังก์ชันไหนอยากรู้โหมดไหนก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ มันมีโหมดแต่ละโหมดให้ลูกค้าได้อ่านนะคะ แล้วก็อันนี้จะมี Apple CarPlay Android Auto นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อไร้สายได้เลย แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนี่ตรงนี้ค่ะแอร์นะคะที่ลูกค้าแอนบอกว่าเปิด Max เอ ซี เนี่ยประมาณห้านาทีก็ไม่ถึงห้านาทีประมาณสักสองนาทีก็รู้สึกว่าเย็นแล้วนะคะ จากร้อนๆเนี่ยตอนนี้แอนร้อนใช่ป่ะแอนก็ขึ้นมาสตาร์ทรถ เนี่ยแล้วก็จะมาเปิดนะคะ อุณหภูมิก็ภายในห้องผู้โดยสารก็เย็นฉ่ำเลยค่ะ มีทั้ง manual นะคะ สามารถปรับมือได้นี่แอร์ ปรับร้อนปรับเย็นถ้าหน้าหนาวใช่ป่ะช่วงนี้น่าจะแบบเหมาะกับการปรับเป็นฮีเตอร์นั่นเองเห็นไหม ปรับได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีไฟพาหมากปกติอันนี้ทั่วไปนะคะ และนี้แท่นชาร์จไร้สายค่ะ ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี Type C Type A แล้วก็ส่วนตัวเกียร์เนี่ย อันนี้ก็จะน่ารักตะมุตะมิหน่อยนะคะ เป็นตัวเกียร์ e-shifter สิบ speed นั่นเอง สามารถ shift change เกียร์ด้านข้างนะคะ นี่เวลาการ shift change เกียร์จะอยู่ด้านข้างนะคะ บางท่านอาจจะไม่ชินนะคะ บางท่านอาจจะแบบ ไม่ค่อยถนัดนะคะ โดยทั่วไปก็จะไม่ค่อยชินกันอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นช่องแก้วน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้กุญแจ อันเนี้ยที่แอนบอกตัวเบรกนะคะ ตัวนี้เขาให้เบรกนี้มาเป็นเบรกไฟฟ้า ซึ่งมันเป็นอันเล็กๆอะเห็นไหม มันไม่ใช่อันใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ตัวที่ลูกค้าเลือกโหมดแต่ละโหมดสามารถหมุน หมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ มี สอง เอช สี่ เอช สี่ Low มีหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่อันนี้ diff lock นะคะ แล้วถ้าเป็นตัวใหม่แล้วจะเป็น auto start stop จะมีเพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้ของลูกค้าจะเป็นตัวเก่า ซึ่งตัวเก่าตอนนี้ก็คือไม่มีแล้วนั่นเอง อันนี้คือภายในห้องผู้โดยสารเห็นปะไฟ ambient light จะเป็นสีฟ้า ซึ่งไม่สามารถเป็นสีได้นะคะ ถ้าไฟภายในห้องผู้โดยสารจะเป็นสีฟ้าอยู่แล้ว แล้วก็เบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะที่ อันนี้เบาะคู่หน้าให้เป็นแปดทิศทางมาเลยนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆมันจะมีมูลรูปด้านบนแต่ว่าไม่ได้เปิดของลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้ไฟนะคะสำหรับในห้องผู้โดยสารนั่นเอง แล้วก็จะมีอันนี้กระจกปกติค่ะ แล้วก็นี่เวลาถ้าจะใช้กล้องนะคะสำหรับบันทึกเหตุการณ์สามารถที่จะเชื่อมต่อตรงนี้ได้เลย เป็นไงคะ อันนี้คือแบบภายในคร่าวๆนะคะที่แอนให้ดูเนาะ เพราะส่วนส่วนใหญ่แอนจะให้ดูแบบว่าก็คือแบบของแต่งบ้าง แล้วก็คันนี้เขาแต่งอะไรไปบ้างใช่ไหมคะ ส่วนมากก็จะให้ดูประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคันนี้นะคะ ถูกใจพี่ๆคนไหนนะคะ สามารถสายด่วนหาแอนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด หรือจะทักแชทที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย